มาทำธุระเขาใหญ่รอบนี้ เราเลือกมารับประทานอาหารกันที่ Timber Tales ที่อยู่ในโรงแรม Timberton ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในตัวโรงแรมค่ะ มีไมตรีค้นหาที่รับประทานอาหารที่เขาใหญ่ พบว่าที่นี่โฆษณาไว้ว่า มีทางลาดสำหรับวีลแชร์ มีที่จอดรถสำหรับวีลแชร์ และมีห้องน้ำสำหรับกลุ่มคนพิเศษทุกกลุ่มค่ะ เมื่อเห็นดังนั้นก็ต้องมาพิสูจน์กันหน่อยนะคะ แต่พอขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกค่ะ เป็นเสียงต้อนรับที่สดชื่นแบบสุดๆเลยค่ะ และตรงนี้ก็เป็นทางสำหรับไปคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ
ราบเรียบแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ อากาศก็เย็นสบาย ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ค่ะ และพวกเราก็เลือกนั่งตรงนี้นะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ที่นี่คือ Timber Tales Cafe and Bistro เขาใหญ่ค่ะ เมนูเครื่องดื่มที่นี่มีหลากหลายและครบถ้วนมากนะคะ ทั้งชากาแฟน้ำผลไม้น้ำโซดา สมูทตี้ต่างๆค่ะ แล้วก็มีเมนูขนมของหวานขนมเค้กอีกมากมายนะคะ ส่วนมีไมตรีวันนี้เรามารับประทานอาหารกันค่ะ จะบอกว่าที่นี่เป็นร้านอาหารใต้ที่อยู่ที่เขาใหญ่ เมนูแนะนำส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารใต้ค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่อาหารใต้นะคะ อาหารอีสาน อาหารไทยต่างๆ ก็มีไว้บริการด้วยค่ะ เรียกได้ว่าถ้าอยากทานอะไรก็มีเกือบหมดนะคะ สั่งอาหารไปแล้วก็รอแป๊บเดียวเองค่ะ ว้าว น่ารักมากเลยค่ะ นี่ก็คือข้าวหอมมะลินะคะ ห่อใบตองมาอย่างประณีตสวยงาม น่าทานจริงๆค่ะ เมนูแรกของเราที่มาถึงก็คือ ผัดสามเมนกุ้งสดนะคะ ประกอบไปด้วย สตอ ชะอม แล้วก็กระเทียมโทนดองนะคะ รสชาติมีความจัดจ้านเผ็ดนิดๆค่ะ ทานเปล่าๆ หรือทานเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ ที่โดดเด่นเห็นจะเป็นกุ้งค่ะ กุ้งสดมากเด้งมาก และเมนูต่อมาก็คือ ต้มส้มปลากระบอกนะคะ จะบอกว่าปลาสดมาก ทางร้านแจ้งว่านำมาจากภาคใต้เลยค่ะ น้ำแกงก็ปรุงมาอย่างดีค่ะ รสชาติถูกใจ มีเมตรีชอบ และจานต่อมาคือปลาอินทรีแดดเดียวทอดนะคะ Presentation จัดมาโดดเด่นอีกแล้วค่ะ ปลาทอดเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำยำ น้ำปลาที่ปรุงรสแสนอร่อย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ต้องทานทั้งหมดนี้รวมกันในคำเดียวอร่อยเลิศค่ะ ทาดา นี่คือเมนูแนะนำที่ทุกคนต้องลองนะคะ นั่นก็คือสเต๊ะลือค่ะ เป็นหมูสเต๊ะที่จัดมาแนวฟิวชั่นค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมขนมปังฝรั่งเศส ปิ้งหอมบางๆ น้ำจิ้มแล้วก็น้ำอาจาด มีสับปะรดด้วยค่ะ ที่ชื่อว่าสเต๊ะลือ เพราะในสมัยรัชกาลที่ 5 เสด็จที่เมืองตรัง มีหมูสะเต๊ะที่อร่อยมาก มากจนจะต้องเลื่องลือไกลค่ะ ข้อมูลนี้มาจากคุณพนักงานสุดหล่อนะคะ รับประทานกันไปก็ได้เวลาจิบน้ำค่ะ นี่ก็คือลิ้นจี่โซดานะคะ หอมสดชื่นอร่อย โดยรวมแล้วมีไมตรีว่าอาหารที่นี่อร่อยมากนะคะ ที่สำคัญคือปราณีตทำทุกสิ่งอย่างเลย ชอบในความตั้งใจของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของที่นี่นะคะ การบริการก็ดีมากจริงๆค่ะ เป็นอีกมื้อที่มีไมตรีแฮปปี้ด้วยความที่อร่อยมากค่ะ ถ้าพูดถึง Timber Tales ที่นี่ที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือสวนสวยๆค่ะ ลุงผู้ปกครองพากล้องไปแพนให้ทุกคนได้ชื่นชมกันนะคะ เสียงน้ำตกดังชุ่มฉ่ำไปทั่วบริเวณค่ะ อากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ พัดมาเบาๆ แล้วเสียงน้ำตกก็คือเสียงต้นไม้ใบหญ้าที่ล้อเล่นกับพวกลมค่ะ และถ้าเลือกนั่งโต๊ะในสวนก็จะยิ่งฟีลธรรมชาติไปอีกค่ะ มาทานอาหาร มาดื่มเครื่องดื่ม มาถ่ายรูปสวยๆที่นี่คุ้มค่ามากนะคะ แล้วก็ถึงเวลากลับกันแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนกลับขออนุญาตไปสำรวจห้องน้ำสำหรับวีลแชร์กันสักหน่อยนะคะ ตามมีไมตรีมาได้เลยค่ะ ที่ถูกต้องก็คือต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำสำหรับกลุ่มคนพิเศษทุกกลุ่มมากกว่าค่ะ ตามมาได้เลย เปิดประตูออกมาก็จะเห็นว่ามีความกว้างขวางค่ะ แล้วก็พื้นไม่ลื่นด้วยนะคะ ดีมากเลย ห้องน้ำผ่านค่ะ โดยรวมแล้วขอชมเชยนะคะ โรงแรมแห่งนี้ดีมากเลยสำหรับวีลแชร์ค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ แล้วก็สมกับประโยคของช่องมีไมตรีคือวีลแชร์ไปได้ ขอบคุณ Timber Tales อีกครั้งนะคะ ที่ทำสถานที่ดีๆสำหรับคนทั้งมวล ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามมีไมตรี Channel กันด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ